สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจ4 สหายทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับการแชร์มุมมองนะคะ คู่ทองคำประจำวันที่ 24 กันยายนนะคะ ในรูปแบบของเพจ4 สหายค่ะ โอเคเรามาเริ่มนะคะใน time frame month นะคะ ก็คือใน month เนี่ยชัดเจนนะคะ ราคากับ EMA ยังคงทิ้งห่างกัน รูปแบบการเดินทางยังคงเป็นทิศทางการของการปรับตัวขึ้นอยู่นะคะ week ก็เช่นกันนะคะ ราคายังคงห่างกับ EMA นะ แล้วก็ทิศทางการปรับตัวขึ้นยังคงเป็นอยู่เหมือนกัน มัน week day ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูใน day <coughs> ขอโทษค่ะ ใน day นะคะก็ราคาปัจจุบันกับ EMA ยังคงห่างกันอยู่นะคะ ห่างกันอยู่ แล้วก็ทิศทางการปรับตัวขึ้นต่อก็ยังคงมีอยู่นั่นเอง โดยที่จะสังเกตตรงนี้นิดนึงละกัน ชุดนี้คือชุดการพักตัวนะคะของ day ชุดการพักตัวของ day นะคะ ก็มีโอกาสที่ day เนี่ยจะขึ้นพักขึ้น แล้วอาจจะมีการพักอีกสักชุดหนึ่ง โดยที่เรามาดูแล้วกันว่าเจ้าชุดนี้ขึ้นจบหรือยังนะคะ โอเค เราจะมาโฟกัสตรงนี้นะ ตอนนี้ราคา day ยังคงเป็นทิศทางของการดันราคาขึ้นได้ พอมาที่ 4 ชั่วโมงนะคะ จากชุดการพักตัวของ day นะ เราจะเห็นว่าราคานะคะมีการปรับตัวของ 4 ชั่วโมงพักขึ้นพักนะคะ ตอนนี้คร่าวๆละกัน 4 ชั่วโมงเนี่ยมองว่ามีการพักตัวอย่างนี้นะคะอ่ะเรามาโฟกัสตรงนี้ ขอทำพักตัวอันนี้ของ 4 ชั่วโมงไว้โอเค อันนี้ 4 ชั่วโมงนะคะ พักตัวเล็กๆไว้ก่อน โอเค อันนี้ลบนะคะอ่ะมาโฟกัสที่ปัจจุบัน ภาพของ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเหมือนกันเลย ราคากับ EMA ยังคงห่างกันนะคะ แล้วก็สนับสนุนได้ว่าราคาเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยที่เรามาดูชุดการพักตัวของ 4 ชั่วโมง ว่าการขึ้นชุดนี้จบแล้วหรือยังนะคะ เราจะเห็นว่ามีการพักตัวชุดที่ 1 มีการพักตัวชุดที่ 2 นะคะ แล้วราคายังห่างกับ EMA ด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะใน 4 ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสที่ราคานะอาจจะนี่เป็นแบบนี้ พักใช่ไหมคะ ขึ้นพักชุดนี้ ชุดนี้อาจจะดันราคาขึ้นต่อได้นะคะ โดยที่ EMA support การดันราคาขึ้นนะคะ แล้วก็ชุดพักตัวยังพอๆกันอยู่นะคะ มีโอกาสดันราคาขึ้นต่อได้นั่นเองอ่ะอันนี้เป็นภาพของ 4 ชั่วโมง โดยที่ราคาพักตัวบริเวณ area นี้นะคะ ควรที่จะดันราคาพักตัวพอกันแล้วไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดู 1 ชั่วโมงกัน ในภาพของ 1 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือ ขอทำพักตัวไว้สักนิดนึงนะคะ เพื่อความไม่มึนงง ปึ๊บพักตัวน้อยๆ เปลี่ยนสีสักหน่อย สีเขียวไปโอเค กับชุดนี้ก็ พักตัวนะพอๆกันไป พอ drop ลงไปที่ 1 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย ราคาเกิดการตัดกับ EMA EMA เนี่ย เดินทางมาตัดกับกราฟเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้เป็นชุดพักตัวและทั้งชุดนะคะ หลังจากที่ราคาลงมาตัดนะคะ อย่างที่บอกเคยพูดกันไปเนาะว่า การที่ราคาลงมาตัดกับ EMA หรือ EMA กับกราฟเนี่ยทันกันเนี่ย มันบ่งบอกได้ 2 แบบ ก็คือว่าราคาชุดนี้อาจจะเกิดการ sideway หรือเกิดการเคลื่อนที่เป็นชุดสุดท้ายก็ได้ ซึ่ง 1 ชั่วโมงชุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าราคาหลังจากที่มาตัดเนี่ย ราคาขึ้นไปทำ new high นะคะ ก็คือว่าขึ้นไปอีกหนึ่งสวิง โดยที่สวิงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วย เป็นสัญญาณบ่งบอกการกลับตัวนะคะ มีโอกาสที่ราคาอาจจะกลับตัว นั่นหมายความว่ามีโอกาสเช่นกันที่เจ้าการเดินทางชุดนี้นะคะ ทั้งชุดเนี่ย อาจจะปรับจบครบแล้วก็ได้นะคะ ฉะนั้นเรามาดูอะไรกันได้บ้าง 4 ชั่วโมงบอกว่าถ้าพักตัวพอๆกันนะคะ ราคาจะดันขึ้นต่อ ถูกไหมคะ แต่ 1 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ support 4 ชั่วโมงเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าใน 1 ชั่วโมงตรงนี้นะคะ ราคาจะมีโอกาสเป็นทิศทางไหนได้บ้าง แน่นอนราคาปรับตัวลงมานะคะ ชุดนี้เป็นเกิดสัญญาณ Classic Divergence ถ้าชุดนี้จะไปต่อนะคะ การเดินทางใน area ตรงนี้ทั้งหมดในเส้นสีส้มนะคะ ใน area นี้ทั้งหมด เขาควรจะต้องมีการปรับตัวพักตัวแล้วดันตัวขึ้นต่อนั่นเอง แต่ถ้าราคาปรับตัวลงมาของ 1 ชั่วโมงชุดนี้นะคะดูชุดนี้นะ 1 ชั่วโมงมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะ เขาอาจจะพักตัวแล้วดันขึ้นต่อจากบริเวณ area นี้ก็ได้นะคะ area นี้ก็ได้ นี่ นะคะ ภาพที่ 1 ก็คืออาจจะเกิดการ พักตัวนะคะ แล้วมีสัญญาณการดันตัวขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้เป็นภาพที่ 1 เพราะว่าจะเป็นการสนับสนุนนะคะ ภาพของ 4 ชั่วโมงด้วยนั่นเองนะคะ หรืออาจจะปรับตัวจากปัจจุบันเลยก็ได้ เพราะตอนนี้ถ้าเราไปดูนะคะ ในทุกๆ time frame เนี่ย ราคาเนี่ย EMA ตัดกลางเนาะ เป็นการ sideway พักตัวอยู่ ยังบ่งบอกอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าอาจจะมีการพักตัวนะคะ แล้วก็มาใช้ area นี้ มีแนวรับตรงนี้อยู่อาจจะดันตัวขึ้นต่อในภาพของ 4 ชั่วโมงที่พักตัวพอๆกัน กับ 2 นะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงเนี่ยเกิดการตัดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชุดนี้ เห็นไหมว่า ชุดนี้นะคะ ราคาเนี่ย ที่เขาปรับตัวลงมาพักตัวไม่สามารถชนะ New High หรือว่าไม่สามารถทำลายแนวต้านบริเวณนี้ขึ้นไปได้ แล้วมีการหลุดลงมาแบบนี้นะ มีโอกาสนะคะที่ราคาอาจจะ พักตัว sideway แล้วก็ดันตัวหลุดเป็นการพักตัวใหญ่นะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นภาพของ 1 ชั่วโมงเนี่ยที่ เป็นการบ่งบอกว่าอาจจะเกิดการกลับตัวเนาะเพราะว่าการเดินทางขึ้นครั้งนี้ก็ ขึ้นมาอย่างเนิ่นนานนะคะ มีโอกาสที่การพักตัวชุดนี้อาจจะจบแล้วก็ได้เนี่ยเดี๋ยวลองตีคร่าวๆนะ พักตัวเห็นไหม3ทีแล้วนะ3ทีแล้วนะนี่ก็พักตัว อ่ะ คร่าวๆนะคะอาจจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมุมมองวันนี้นะคะ ราคาเนี่ย แนวโน้มเนี่ยราคาค่อนข้างอยู่ที่ปลายเทรนแล้วนะคะ การขึ้นมาชุดนี้ 1 ชั่วโมงมีสัญญาณบ่งบอกเราว่า อาจจะเกิดภาพของการ classic div และปรับตัวลง อาจจะเป็นภาพนี้ที่ 2 ก็ได้นะคะ ก็ ให้เราสังเกตจากจุดนี้แหละ ถ้าแนวรับนี้เอาอยู่นะคะ มีโอกาสดันตัวขึ้นต่อ หรืออาจจะ ขึ้นจากเจ้าแนวรับนี้เลยก็ได้นะคะ เป็นภาพประมาณนี้ แต่ตอนนี้นะคะ ราคา sideway อยู่นั่นเอง EMA ในทุก time frame ใน time frame เล็กๆนะคะ ตั้งแต่ประมาณ 1 ชั่วโมงลงมาเนี่ย กราฟเกิดการตัดกันของราคานั่นเอง แล้วคำถามก็คือว่าแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย ราคา sideway ปรับตัวลงมา แล้วยังคงสนับสนุนภาพของ month week day ให้ดันราคาขึ้นต่ออยู่ได้ไหม ก็ยังคงเป็นไปได้นะคะ ราคาอาจจะเกิดการพักตัวนะคะ พอๆกับเจ้าชุดด้านล่างเพื่อดันราคาขึ้นต่อก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ราคาปรับตัวก่อนเนาะแล้วเราก็มาแชร์มุมมองกันในทุกๆวัน แค่เป็นมุมมองให้เพื่อนๆดูว่า ราคาชุดนี้พักตัวพักตัวพอๆกันของ4ชั่วโมง นะคะ ถ้าเกิดใหญ่กว่าแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการพักตัวที่มาเท่ากับชุดด้านล่าง เพื่อดันราคาขึ้นไปต่อตาม time frame ที่ใหญ่ขึ้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้เรามาโฟกัสแค่ตรงนี้กันก่อน นะคะ ว่าราคา นะชุดนี้ ถ้าบริเวณ area ตรงนี้นะคะ มีแรงก็ดันขึ้น ถ้าไม่มีแรงลงมาข้าม segment ต่างๆ ลงมาได้เนี่ย ก็ชุดซ้ายอาจจะปรับจบแล้วได้นั่นเองนะคะ โอเค แล้วแนวรับล่ะที่จะรับราคาชุดนี้ได้ใช่ไหม ขอลบชุดการพักตัวออกนะคะ ที่มองอยู่ณตอนนี้นะ 4 ชั่วโมงเนี่ย แนวรับชุดนี้ อ่ะ 4 ชั่วโมงแนวรับจะอยู่ที่บริเวณตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่าง อันนี้ของ 4 ชั่วโมง ปึ๊บแนวรับ 4 ชั่วโมง มี throwback อะไรเรียบร้อยเลย บริเวณตรงนี้นะคะ area นี้นี่แหละ กับ 1 ชั่วโมง มีแนวรับอยู่บริเวณไหนบ้าง นี่เลยนะปัจจุบันตรงนี้ที่ราคาเคยมาติดนะคะ เป็น area แถวๆนี้นะที่มองว่า เป็นอีกหนึ่งชุดที่ราคาอาจจะแบบ มาแล้วเด้งดึงเด้งดึงได้นะคะ โอเค แต่ถ้าหลุดออกมาตรงนี้ได้ ชุดนี้ก็น่าจะเกิดการพักตัว เราค่อยมาดูกันว่าพักตัวเป็นแบบไหนนะคะ โอเค มุมมองมีประมาณนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็คือว่าใน time frame ใหญ่ๆ ยังคงสนับสนุนให้ราคาปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเกิดความขัดแย้งใน 1 ชั่วโมงนั่นเอง 1 ชั่วโมงเกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ มีโอกาสถ้าราคาไม่พักตัวตรงนี้นะคะ ไม่สามารถทำชนะแนวต้านเดิมตรงนี้ได้นะคะ ราคาอาจจะเกิดการพักตัวใหญ่ขึ้น เพื่อปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเอง มุมมองมีประมาณนี้สำหรับวันนี้ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ต้องกด Subscribe ไหมต้องโอเคในทุกช่องทางของเรานะคะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเพจ4สหายสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ